สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหา เกี่ยวกับเรื่องเวลานะครับ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเวลาวันนี้จะเป็นการบวกการลบนะครับ เรื่องเวลา มาเริ่มกันเลย ขั้นแรกเราต้องรู้ก่อนว่าโจทย์ข้อนี้ใช้วิธีใด จะรู้ได้ก็คือต้องอ่านโจทย์เท่านั้นนะครับ กิติทำข้อสอบวิชาภาษาไทยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที วิชาวิทยาศาสตร์ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที โจทย์ถามว่า กิติใช้เวลาในการทำข้อสอบทั้งหมดนานเท่าใด keyword อยู่ตรงนี้นะครับ ใช้เวลาทำข้อสอบทั้งหมด ก็คือการบวกกันนั่นเองนะครับ ครูตั้งก่อนนะครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ครูตั้งเลขก่อนนะครับ ก่อนจะตั้งเลขเราต้องรู้ก่อนว่า ชั่วโมงกับนาทีนะครับ อ่า ครูเลขมากตั้งนะ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที บวกกับหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที ความยากก็คือ ตอนบวกกันเนี่ยง่ายมาก ยากตอนการเปลี่ยนหน่วยนะครับ อ่า ครูบวกเลขก่อนนะครับ ห้าบวกสามได้แปดนะครับ แล้วก็สองชั่วโมง สองชั่วโมงแปดสิบนาทีเนี่ย มันไม่มีนะครับ เราต้องเปลี่ยนจากแปดสิบเนี่ย ให้เป็นชั่วโมง แปดสิบนาที เท่ากับกี่ชั่วโมงล่ะ อ่า แปดสิบนาทีนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่า หนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีใช่ไหม เพราะฉะนั้น แปดสิบนาทีเนี่ย ก็คือ หนึ่งชั่วโมง กับอีก ยี่สิบนาที นะครับ เราจะได้คำตอบเป็น สามชั่วโมง นะฮะ เพราะว่าสองบวกหนึ่งได้สามชั่วโมง เหลือ ยี่สิบนาที นะครับ อ่า แล้วเราก็ตอบสิ่งที่โจทย์ถามเลยครับเวลาตอบเราจะไม่เขียนหน่วยย่อนะครับ อ่า ต่อไปข้อที่สอง ชาลีทำงานในช่วงปิดภาคเรียนเป็นเวลาสองเดือนห้าวัน ถ้าชาลีทำงานแล้วหนึ่งเดือนสิบวัน โจทย์ถามว่าชาลีต้องทำงานในช่วงปิดภาคเรียนอีกกี่วันนะครับ เอ๊ะ คำว่าเหลือเนี่ยมันคือทำไปแล้วมันคือยังไงนะครับ อ่า เขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อน มันคือสองเดือนห้าวัน ทำไปแล้วก็คือเหมือนการใช้ไปแล้วคือการลบนะครับ ลบกับหนึ่งเดือนสิบวัน อ่า เธอก็ตั้งเลขปกตินะครับ ครูเขียนเดือนหน่อยนะ แล้วก็เขียนวันก่อน สองเดือนห้าวัน ลบหนึ่งเดือนสิบวัน ลบกันไม่ได้ใช่ไหมครับ ห้าลบสิบไม่ได้จึงต้องกระจายมา จากสองเหลือหนึ่ง และจากห้าเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นสิบห้าหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าหนึ่งเดือนไม่ได้มีสิบวัน หนึ่งเดือนมีสามสิบวัน เพราะฉะนั้นเราต้อง อ่ะ กระจายจากสองเหลือหนึ่ง จากห้าเนี่ยก็ต้องบวกไปอีกสามสิบวัน จึงเป็นสามสิบห้าวันนะครับ และนักเรียนก็ลบเลขปกติเลยเดือนเนี่ยหนึ่งลบหนึ่งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นตอบเลย ยี่สิบห้าวันนะครับโอเค ความยากอยู่นี้นะ นี่นะ ตรงสามห้า ข้อนี้ความยากก็อยู่ตรงการเปลี่ยนหน่วย โจทย์พวกนี้นะครับ จะยากตรงเปลี่ยนหน่วยหมด โจทย์เขาจะไม่ให้ง่ายๆแบบไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยหรอก คือจะต้องมีเปลี่ยนหน่วยอย่างน้อยหนึ่งหน่วยนะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ พ่อมีอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ห้า เดือน ลุงมีอายุมากกว่าพ่อ หก ปี แปด เดือน โจทย์ถามว่าลุงมีอายุกี่ปีกี่เดือน ลุงมีอายุมากกว่าพ่อเนี่ยแสดงว่าก็ต้องบวกเพิ่มเข้าไปนะครับ อ่ะ ขั้นแรกเขียนปีกับเดือนก่อน อ่า เขียนหน่วยครับก่อนจะได้ดูง่ายๆนะ สี่สิบเจ็ดปีห้าเดือน ลุงมีอายุมากกว่าก็คือการเพิ่มขึ้นกับอีกหกปีแปดเดือน เดี๋ยวจะลองให้ดูก่อนนะครับ ตรงเดือนก่อนนะครับ แปดเดือนบวกห้าเดือนได้สิบสามเดือน มันไม่มีนะครับ สิบสามเดือน สิบสามเดือนเนี่ยมันคือหนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นหนูบวกเลขมาจะตอบเป็นสิบสามเดือนไม่ได้นะครับ จะต้องเปลี่ยนหน่วย อ่า ครูเขียนไว้ให้นะครับ สิบสามเดือนเนี่ยเท่ากับหนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือน คล้ายๆกับข้อหนึ่งเลยครับ ทำต่อเองนะ อย่าลืมเขียนตอบสิ่งที่โจทย์ถามด้วยนะครับ ข้อต่อไป ครอบครัวหนึ่งออกเดินทางจากกรุงเทพเวลา หกนาฬิกายี่สิบ นาทีนะครับ ไปถึงหัวหิน เก้านาฬิกาสิบนาที โจทย์ถามว่าครอบครัวนี้ใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ คำว่าใช้เวลาเดินทางเนี่ย เอาเวลาที่ออกตั้งหรือเอาเวลาที่ถึงตั้งล่ะ ก็ต้องเอาเวลาที่ถึงตั้งนะครับ ลบด้วยเวลาที่ออก ข้อนี้ต้องเป็นจุดนะฮะ ความยากอยู่ตรงนี้ สิบเนี่ยลบยี่สิบไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องยืมมาจากเก้า จากเก้าเนี่ยเหลือแปด และจากสิบกลายเป็นเท่าไหร่ล่ะ ก็ต้องรู้ก่อนว่าหนึ่งชั่วโมงมีกี่นาทีล่ะ มีหกสิบใช่ไหม บวกเพิ่มไปอีกสิบจึงเป็นเจ็ดสิบ อ่า แล้วหนูก็ลบเลขปกติเลยครับ ทำไมถึงเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบมาจาก อ่า หนึ่งชั่วโมงมีหก มีหกสิบนาทีใช่ไหมครับ ก็คือหกสิบบวกกับอีกสิบ จึงได้เท่ากับเจ็ดสิบ นะครับ โอเค วันนี้ให้นักเรียนส่งหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ อย่าลืมเขียนตอบสิ่งที่โจทย์ถาม อย่าลืมขีดเส้นโดยใช้ไม้บรรทัดนะครับ สวัสดีครับ